สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ดร.สุพจน์ เตชะวรศิลป์สกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก่อตั้งมาจนถึงวันนี้ เคียงคู่กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เราเป็นคณะวิชาแรกๆที่เปิดสอน ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ของประเทศไทย ในปัจจุบันเรามีสาขาวิชาทั้งสิ้นในระดับปริญญาตรีเนี่ยกว่า 18 สาขาวิชา แล้วก็ยังมีการเรียนการสอนการทำวิจัยใน ระดับปริญญาโทปริญญาเอกอีกกว่า 20 สาขาวิชา ทั้ง ในระบบที่เป็นระบบการเรียนการสอนที่เป็นภาษาไทย ในระบบการเรียนการสอนที่เป็นภาษาอังกฤษ ปัจจุบันการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกของเราเนี่ยเป็นการเรียนการสอนที่ไม่ได้ยึดติดกับภาษานะครับ เมื่อมีนักเรียนต่างชาติเข้ามาร่วมเรียนด้วยคณาจารย์ก็จะปรับการเรียนการสอนของในวิชานั้นๆให้เป็นภาษาอังกฤษ นะปัจจุบันเรามีนิสิตทั้ง 3 ระดับรวมกันทั้งสิ้น ปีละประมาณทั้งหมดนะครับประมาณ 6,000 คน แล้วมีคณาจารย์ บุคลากรสายสนับสนุนรวมกันอีกทั้งสิ้นเกือบ 600 คนครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถือว่าเป็นผู้นำนะครับเป็นต้นแบบในการสร้าง ระบบการเรียนการสอนทางด้านวิศวกรรมให้กับประเทศมาโดยตลอด ในอดีตนั้นเราเป็นผู้นำในการผลิตวิศวกรที่จะออกไปทำงาน รับใช้ประเทศ รับใช้สังคม ในระบบอุตสาหกรรมแบบเดิมๆนะในปัจจุบันนี้เองโลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับความต้องการวิศวกรมีความหลากหลายมากขึ้น คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีการปรับตัวไปค่อนข้างมากนะครับเราเรื่องของการเรียนการสอนเราก็นำการเรียนการสอนแบบ active learning เข้ามาประยุกต์ใช้ โดยเน้นที่จะให้ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองมากขึ้นนะครับปัจจัยสำคัญที่สุดที่เราจะผลิตวิศวกรในอนาคตก็คือเราต้องการให้วิศวกรเป็นผู้ที่เรียนรู้ ตลอดชีวิต เป็นผู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกขณะ นี่เป็นเหตุผลสำคัญที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังคงเป็นผู้นำทางด้านการเรียนการสอนการผลิตวิศวกรของประเทศไทย คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความภาคภูมิใจที่ได้ผลิตบุคลากรและวิศวกรเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ รวมถึงได้มีโอกาสนำงานวิจัยและนวัตกรรมของ คณาจารย์ และนักวิจัยของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปสู่การใช้งานจริง เป้าหมายของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้แก่การพัฒนาวิชาชีพวิศวกรรม ให้เป็นวิชาชีพแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งนี้เพราะว่า องค์ความรู้ต่างๆ ทางด้านวิศวกรรมนั้น ในปัจจุบันมีขอบเขตที่ไม่มีข้อจำกัด การเรียนการสอนในคณะเพียงไม่กี่ปี จะไม่สามารถผลิตวิศวกรที่มีคุณภาพได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องผลิตวิศวกร ที่มีความใฝ่ฝัน มีความใฝ่รู้ที่สามารถเรียนรู้และต่อยอดองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ในอนาคตจากนี้ไป เนื่องจากองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและวิศวกรรม จะขยายตัวออกไปอย่างไม่มีขอบเขตจำกัด คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับตัวเองให้เป็นแพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เป็นแพลตฟอร์มเพื่อบูรณาการองค์ความรู้จากภาคส่วนต่างๆ ทั้งจากภาครัฐ เอกชน คณาจารย์ นักวิจัย เพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดให้แก่ผู้เรียนและประเทศชาติต่อไป เราจะมุ่งมั่นสร้างวิศวกร ให้เป็นผู้เรียนรู้อย่างไร้ขีดจำกัด